คลิปนี้เฟิร์นมารีวิวการทำเลสิคครั้งแรกในชีวิตของเฟิร์นค่ะ เฟิร์นเป็นคนสายตาสั้นแล้วก็สายตาเอียงนะมานานแล้วนะคะ แล้วก็ตัดสินใจจะมาทำที่นี่ Laser Vision ค่ะ เพราะว่าดูรีวิวมาค่อนข้างเยอะนะ ก่อนหน้านี้เฟิร์นไปหาหมอที่อื่นมาก็ไม่สามารถที่จะทำให้เฟิร์นได้ เฟิร์นก็เลยลองติดต่อมาค่ะ แล้วก็มาปรึกษาคุณหมอในวันนี้ค่ะ เบื้องต้นนะคะ พยาบาลก็จะมาบอกขั้นตอนการตรวจรักษานะคะ แล้วก็วัดความดันของเราค่ะ
ตอนนี้ตามัวมาก เพราะว่าหยอดยาชาแล้วก็ยาขยายรูม่านตาไปนะคะ
หลังจากพี่พยาบาลมาหยอดตานะคะ เฟิร์นก็จะตามัวมากๆเลยนะ เล่นมือถือก็ไม่ได้แล้วนะ ก็รอเวลานะคะ จนเข้าที่แล้วนะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ พาเรามาตรวจเครื่องมือนะคะ อย่างละเอียดเลย เข้าหลายห้องเลยนะ แล้วก็มีเครื่องตรวจนะคะ หลายเครื่องมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตรวจความดันในลูกตาของเรานะคะ ตรวจความโค้งกระจกตา ความหนากระจกตานะคะ เยอะเลยนะคะ ตรวจละเอียดมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีการวัดค่าสายตาปัจจุบันอย่างละเอียดด้วยนะคะ หลังจากตรวจเสร็จนะคะ ก็รอคิวพบคุณหมออนันต์นะคะ โชคดีมากๆเลยนะคะ ที่สามารถนัดคุณหมอได้ค่ะ คุณหมอมีความเชี่ยวชาญและมีประสบการณ์ยาวนานมากค่ะ
อยากจะทำเลสิกก็เลย
ถอด
ถอดคอนแทคค่ะแล้วก็
แล้วตาแห้งไหมครับใส่เลนส์มานานๆ
ค่ะตาแห้งแล้วก็บางทีบางยี่ห้อก็เคืองตาเนี่ยค่ะ
สภาพตาโดยรวมเป็นเช่นไรค่ะวางตรงนี้นะครับ เซลล์กระจกตาหนูอาจจะมีรูปร่างที่แบบว่า สม่ำเสมอแต่ไม่ได้ทำให้เกิดความผิดปกติหรือการบวมหรืออะไรมองตรงมาข้างหน้าหางชิดนะครับ โอเค สภาพตาโดยรวมจากการตรวจก็ถือว่าปกติดีนะ มีสายตาเอียงอยู่ด้วยนะ จริงๆแล้วมีสายตาเอียงด้วยเซลล์ชั้นในของตรงนี้
อืม
กระจกตา มีความรูปร่างที่มันไม่สม่ำเสมอเฉยๆแต่มันไม่ได้ผิดปกติความหนาแน่นมันยังดีอยู่
ค่ะแล้วคือมันเกิดจากอะไรอะคะ
เป็นตามธรรมชาติมากับตัวเรานี่แหละตาหนูก็จะมีความหนากระจกตาที่ปกติ
ค่ะ
ความโค้งกระจกตาที่ปกติเลนส์ตาก็ปกติจอประสาทตาก็ดี เพราะฉะนั้นมันไม่ได้เป็นข้อห้าม หนูสามารถทำได้เกือบทุกวิธีเลยนะ มันมีวิธีเลสิกธรรมดาที่ใช้ใบมีด ใครคนก็ไม่ค่อยทำแล้ว นะครับ วิธีที่เป็นเลสิก ที่ไม่ได้ใช้ใบมีดนะครับ ซึ่งของเราจะใช้เป็นเทคโนโลยีที่เป็นนาโนก็จะเป็นนาโนเลสิก หรือแม้กระทั่ง ReLEx นะครับ หนูก็อาจจะทำได้แต่ว่าเพียงแต่การฟื้นตัวมันช้าอย่างนี้อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าถามหมอก็ หมอคิดว่าวิธีที่เหมาะกับหนูแล้วฟื้นตัวเร็วแล้วเก็บรายละเอียดได้เยอะจะเป็นวิธีที่เรียกว่านาโนเลสิกใช้เวลาทำข้างหนึ่งประมาณ 10 นาที 2 ข้างก็ไม่เกินครึ่งชั่วโมง
ค่ะ
ไม่เจ็บ หยอดยาชา
อืม
ทำเสร็จก็กลับบ้านได้เลยวันรุ่งขึ้นก็มาตรวจก็เริ่มใช้สายตาได้
อืม ก็วันนี้นะคะขอบคุณคุณหมออนันต์มากเลยนะคะก็สรุปว่าสายตาของเฟิร์นสามารถที่จะทำวิธีนาโนเลสิกได้นะคะดีใจมากๆเลยนะคะขอบคุณคุณหมอมากค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ต้องถ่ายรูปเป็นที่ระลึกไว้หน่อยนะคะ ถ่ายรูปกับคุณหมอเซเรปค่ะ ตอนนี้อยู่ในห้องรับรองลูกค้าเนาะเมื่อกี้ก็มีพยาบาลนะคะมาหยอดตาสำหรับให้ม่านตาเนี่ยจากตอนแรกอะหยอดขยายใช่ไหมแต่ตอนนี้เราก็พร้อมที่จะผ่าตัดและก็เลยต้องให้ม่านตาหดกลับมาเหมือนเดิมก็มีผลเหมือนกับว่าเฟิร์นรู้สึกว่าน้ำลายผลิตออกมามากขึ้นแล้วก็รู้สึกเหมือนแบบมีลมในท้องผะอืดผะอมนิดหนึ่งอะตอนนี้เมื่อกี้พยาบาลเอากระเป๋านี้มาให้นะข้างในนี้จะมีที่ครอบตานะคะเดี๋ยวไว้ครอบตอนนอนเนาะเขาให้ครอบตอนเรานอนเขากลัวว่าเดี๋ยวเราจะแบบเผลอไปขยี้ตาอย่างเงี้ยมีเทปนะไว้ติดกับตาเราเนี่ยแหละแล้วก็มียานอนหลับนี่นะหลังจากผ่าตัดคุณหมอบอกอยากให้นอนหลับมากๆถ้าสมมติเราหลับได้เองก็ดีมากเลยแต่ถ้าเรารู้สึกว่ายังไม่ง่วงเงี้ยหมอให้กิน1เม็ดนะคะจะได้หลับยาวๆพักสายตาไปยาวๆเลยยาพาราเนาะสำหรับคนที่อาจจะมีอาการปวดนะคะก็ปกติเลยเนาะให้กินทุก 4-6 ชั่วโมงนะคะเวลาปวดเมื่อกี้พยาบาลก็อธิบายให้ฟังค่อนข้างละเอียดเลยนะถึงวิธีการดูแลตัวเองนะคะแล้วก็มีใบคำแนะนำมาให้ด้วยนะตอนนี้ก็รอนะรอเวลานะคะเดี๋ยวเขาจะเข้ามาบอกแหละว่าพร้อมแล้วนะเดี๋ยวจะไปตรวจเลือดตรวจว่าไม่เป็นโรค HIV ก่อนแล้วก็พร้อมเข้าไปผ่าตัดนะก็ใช้เวลาข้างละประมาณ10นาทีนะคะก็เนี่ยตอนนี้มันประมาณ 3:30 นเจ้าหน้าที่บอกว่าประมาณ 5:30 นก็น่าจะเสร็จแล้วจะบอกว่าดีใจมากที่แบบว่าทำได้เพราะว่าก่อนหน้านี้คือหาหมอตามาหลายรอบแล้วอาจจะช่วงนั้นตาเฟิร์นยังไม่พร้อมจริงๆอะเนอะแล้วก็อาจจะประสบการณ์ของคุณหมอแต่ละคนแล้วก็วิธีการอาจจะแตกต่างกันบ้างอะไรเงี้ยเนอะก็อาจจะทำให้ผลการวินิจฉัยว่าช่วงนั้นยังไม่พร้อมทำแต่ช่วงนี้สามารถที่จะพร้อมทำแล้วนะเมื่อกี้อย่างที่คุณหมออนันต์บอกเลยว่าเฟิร์นเนี่ยจริงๆแล้วตาเฟิร์นเนี่ยก็ไม่ได้มีความผิดปกติอะไรมากมายเนาะแค่ว่าเซลล์ของกระจกตาเนี่ยมันไม่ค่อยเรียบรูปร่างที่มีความแตกต่างกันไม่ค่อยสม่ำเสมออะไรเงี้ยแต่ว่าก็ยังชิดกันอยู่เซลล์ก็ยังแน่นอยู่อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็กระจกตาก็ไม่ได้บางแค่มีปัญหาเวลาแบบใส่คอนแทคแล้วตาแห้งอะไรเงี้ยเนาะคุณหมอก็บอกว่าทำได้คุณหมอเจอเคสแบบนี้มาเยอะแล้วแล้วก็ไม่มีปัญหาเฟิร์นก็เลยแบบตัดสินใจต่อหน้าคุณหมอเลยว่างั้นเดี๋ยวทำวันนี้เลยค่ะเพราะว่าจะบอกว่าใส่แว่นเป็นคุณยายเนี่ยมาเป็นปีครึ่งแล้วว่าทุกคนแล้วแบบเราด้วยความที่เราเป็นคนที่แบบชอบออกกำลังกายอะไรเงี้ยเราก็แบบต้องใส่แว่นตอนออกกำลังกายนึกออกไหมทุกคนต้องดูคลิปดูอะไรต่างๆมันมองไม่เห็นมันหงุดหงิดไม่ใช่ว่าแบบตื่นเช้ามาแล้วมาใส่คอนแทคทุกเช้ามันก็ไม่ใช่เรื่องไงใส่คอนแทคมานานมากเกินไปแล้วว่าใส่มา17ปีอะเราก็เลยรู้สึกว่าต้องพักตาบ้างแล้วก็เลยเป็นช่วงที่ได้พักตายาวเลยจ้ะใส่แว่นจริงจังเลยแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่ตัวเราอะเนอะเมื่อก่อนเป็นสาวเปรี้ยวไงแล้วจะมาให้ใส่แว่นอย่างเงี้ยตลอดมันก็ไม่โอเควันนี้ก็เลยได้ทำและดีใจมากเลยนะคะเจ้าหน้าที่ดูแลดีมากคุณหมอก็น่ารักมากๆเลยนะคะแนะนำเลยนะคะที่ Laser Vision ค่ะเดี๋ยวเฟิร์นไปพักผ่อนก่อนเตรียมตัวไปตรวจเลือดแล้วก็เข้าห้องผ่าตัดค่ะ
เสร็จแล้วทุกคนกำลังกลับบ้านแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาตรวจใหม่ตอน9 โมงนะคะ คุณแม่มารับแล้ว
เช้าวันที่2นี้นะคะ สดใสมากๆเลยนะ ถึงแม้จะมองผ่านตาครอบออกมาแล้วนะคะ แต่ก็เห็นชัดมากๆเลย ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะ ที่ขับรถมารับมาส่งนะคะ นี่นะคะ เฟิร์นก็ขับรถมาทางเส้นเกษตรนวมินทร์นะคะ แล้วก็มาทางเส้นวิภาวดี แล้วเราก็เลี้ยวซ้ายเข้ารัชดาภิเษกนะคะ พอเลยโค้งตรงนี้เท่านั้นแหละนะ เลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยนะคะ ก็จะเจอตึก Laser Vision นะคะ เดินทางมาสะดวกมากๆเลยนะคะ ที่จอดรถก็สะดวกนะคะ
ถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวจะลงไปเปิดตาแล้วนะ ค่ะวันนี้ก็มาให้คุณหมอดูหลังจากที่เมื่อวานผ่าไปนะคะ เช้านี้เป็นไงบ้างคะคุณหมอ
ก็เมื่อกี้ที่ตรวจกันนะครับ แผลดูเรียบร้อยดี แล้วก็ของน้องเฟิร์นก็ไม่มีอักเสบอะไรเลยนะครับ
ค่ะ
สายตาก็มองเห็นชัดเจนเกือบเท่าคนปกติดีกว่า เรียกว่าได้สัก 95% ขึ้นแล้วนะครับ ที่เหลือก็รอการหายของแผลนิดนึง
ใช่
ตอนนี้อาจจะยังมีตาแห้งบ้างนะครับ
ค่ะ
ภาพอาจจะมีหมอกบ้างอะไรนิดหน่อย แต่พวกนี้ยิ่งนานไปเท่าไหร่ก็จะยิ่งดีขึ้น ช่วงแรกก็อย่าเพิ่งโดนน้ำสัก 5-7 วัน
ค่ะ
เดี๋ยวครบอาทิตย์หนึ่งเรามาดูกัน ก็จะโดนน้ำได้ก็จะใช้ชีวิตได้ตามปกติ
ค่ะ
นะ แต่จริงๆน้องเฟิร์นก็รู้แหละว่าวันนี้มันก็มองเห็นขึ้นมาแบบแทบจะปกติอยู่แล้วแหละ
ใช่ค่ะ
นะยังไม่ถึง 24 ชั่วโมงเลยนะครับที่เราทำไป
ใช่แบบว่าโลกสดใสมากเลย <laughs> ขอบคุณคุณหมอมากเลยค่ะ
นะครับ ครับผมครับ ดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้นะคะ มีเวลาคุยกับคุณอาร์มนะคะ อยากให้คุณอาร์มแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับก็ชื่ออาร์มนะครับผมเป็นผู้ดูแลการตลาดฝ่ายต่างประเทศของ Laser Vision International LASIK Center นะครับ
คุณอาร์มดูแลดีมากนะคะ รู้สึกประทับใจไม่ว่าจะคุณอาร์มแล้วก็คุณหมอนะคะ รวมถึงเจ้าหน้าที่พี่ๆทุกคนนะคะ ดูแลเฟิร์นดีมากเลย ให้คุณอาร์มนะคะ ฝาก Laser Vision หน่อยค่ะ ว่าถ้าเพื่อนๆอยากจะมาใช้บริการมีบริการอะไรบ้าง
ครับได้ครับก็จริงๆแล้วศูนย์ Laser Vision นะครับอยู่ที่รัชดาภิเษก48 นะครับ Laser Vision นะครับเราก็จะมีการรักษาหลายประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็น LASIK นะครับ PRK นะครับ ICL Femto LASIK ReLEx นะครับมีทั้งหมดเลยแล้วก็สำหรับสายตายาวก็จะมีการแก้ไขนะครับแต่ละประเภทนะครับในส่วนของการเปลี่ยนเลนส์นะครับการใส่เลนส์ต้อกระจกนะครับก็มีเหมือนกันนะครับมีทั้งหมดเลยนะครับ
เห็นว่ามีทำฟันด้วยเลเซอร์ฝ้ากระด้วย โอ้โหเรียกได้ว่าครบวงจรมากๆเลยนะคะ
ใช่
เดินทางมาสะดวกมากๆเลย เดี๋ยวเฟิร์นจะแปะ contact ของที่ Laser Vision ให้นะคะ
ขอบคุณมากนะครับก็สำหรับผู้ติดตามนะครับแฟนคลับของคุณเฟิร์นนะครับทางศูนย์มีโปรโมชั่นพิเศษให้นะครับเป็นส่วนลดนะครับสำหรับการทำ Nano ReLEx หรือ Nano LASIK นะครับเป็นเงินสดมูลค่า 10,000 บาทนะครับใช้เป็นส่วนลดในการให้ค่าผ่าตัดได้นะครับ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะคุณอาร์ม
ขอบคุณครับ
ยังไงถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ มีส่วนลดตั้ง 10,000 บาทเลยนะ คุ้มมากๆเลยนะคะ ขอบคุณคุณอาร์มมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ที่นี่น่ารักมากๆเลยนะคะ มีของที่ระลึกให้ด้วยค่ะ
ชัดมากค่ะ คุณแม่ กลับบ้าน
วันที่ 3 หลังจากทำเลสิกนะคะ ออกจากบ้านก็ใส่แว่นกันแดดด้วยนะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์แล้วก็ช่วยให้เพื่อนๆตัดสินใจได้ดีขึ้นนะคะสำหรับใครที่อยากจะทำเลสิกค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ